สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับ HOW TO FIX อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการ ทำปุ่ม Subscribe นะครับ ด้วยโปรแกรม ตัว Wondershare Filmora ตัวนี้นะครับ ก็วิธีทำง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนอะไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้อง ไปเอาโลโก้ของ ช่องเราก่อนนะครับในผมช่องผมเนาะ แล้วก็ไปแคปเอารูปตัวนี้ออกก่อนนะฮะ เอารูปตัวนี้มาแปะเนาะเพื่อที่จะมาแปะใน ปุ่ม Subscribe ของเรานะครับ ก็ แคปก่อนนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะ โอเค แคปตัวนี้นะ แล้วก็เซฟไปครับ เซฟไว้ที่ ที่ ตรงนี้แล้วนะครับเซฟเลยครับ เซฟไว้เสร็จแล้วเราก็ไปเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ไปสร้างกระดาษที่เป็น หน้าเปล่าแล้วก็พื้นหลังเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ เอาไฟล์ที่เรา แคปไปเมื่อกี้นะครับ มาตัดอีกทีนะครับ นี่นะครับ ก็เมื่อ ได้ตรงนี้นะครับ เราก็ ต้องเซฟไว้นะครับเพื่อที่จะไปใช้ บน โปรแกรมนะฮะ ขอเป็นขนาดใหญ่ๆนะนะ โอเคเดี๋ยวขอแคปตอนนี้ก่อนนะ มันจะใส่พอดีนะ เขาเรียกว่าขอบ ขอบไม่ใช่แคปนะฮะ โทษทีครับ <coughs> แล้วก็เราก็เซฟไปครับ save as นะครับ แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ ที่เดสก์ท็อปนะครับ เซฟเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ พี เอ็น จี นะครับผม โลโก้ ก็เซฟครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วเราก็ไปสร้าง ตัวหนังสือนะฮะอันนี้ สร้างตัวหนังสือ เป็นคำว่า ช้ามาก ทำไมคอมผมช้า ก็ว่า Subscribe นะผม ผม กลัวพิมพ์ผิดนะฮะเอามาก็ไปตรงนี้ดีกว่า Subscribe วางครับผม วางแล้วก็เอามาขยายครับ พอจะได้ ตัวหนังสือ Subscribe ตัวนี้นะครับ โอเคอันนี้ S ใหญ่แล้วกันนะ ขอเปลี่ยนสีตัวหนังสือหน่อยนะฮะ สีนี้แล้วกันนะฮะ ขอเปลี่ยนฟอนต์หน่อยนะฮะ ก็ฟอนต์แล้วแต่แต่ละคนนะฮะว่าชอบแบบไหนนะฮะ โอเค เป็นอะไรแล้วกันนะฮะ แล้วก็ทำสโตรกของ ตัวอักษรตัวนี้นะฮะ ถูกต้อง แล้วก็เซฟไว้นะฮะ เซฟ ไว้หน้าเดสก์ท็อปเหมือนเดิมนะฮะ Subscribe ก็ เซฟนะฮะ อืมไม่ใช่เอามา เซฟผิด Subscribe นะ อ่าถูกแล้ว เป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะฮะอย่าลืมนะครับเป็นไฟล์ พี เอ็น จี อ่าเพื่อได้เสร็จแล้วเราก็ตามมีตัวหนังสืออย่างหนึ่ง เป็นภาษาไทยนะ ที่จริงมันทำในโปรแกรม Filmora ได้นะแต่ว่าฟอนต์มัน บางทีมาอ่านฟอนต์ที่สวยๆไม่ได้นะผมก็เลยมาทำในนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ โอเค ฟอนต์กันนะฮะ โอเค ฟอนต์นี้แล้วกันนะฮะ ก็ขอขยาย ก็ ตัวหนังสือก็แล้วแต่แต่ละคนนะว่า จะให้เป็นตัวหนังสือเอ่อ ความหมายแบบไหนนะ เป็นสีขาวแล้วกันนะฮะอันนี้ ก็ทำเป็น stroke สี ตามนี้นะฮะ ก็เซฟไปเหมือนเดิมนะฮะเซฟไว้ เปลี่ยนไฟล์ พี เอ็น จี เหมือนเดิมนะฮะ Desktop พี เอ็น จี เซฟนะครับ โอเค เมื่อได้ตามนี้นะครับแล้วก็เปิดโปรแกรม Filmora ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ไปที่ New Project นะครับให้เลือกเป็น สิบหกต่อเก้า นะฮะ ก็ New Project นะครับ New Project แล้วก็จะมาที่หน้านี้ใช่ไหมครับก็ไปที่ นี้นะฮะ แล้วก็เอาไฟล์ที่เรา ตัดเมื่อกี้มาลงนะฮะ อ่ะลืมไปอันหนึ่งนะฮะ เป็น cursor mouse นะฮะ cursor mouse นะฮะ เราต้องใช้เป็นปุ่มกดนะฮะ cursor mouse นะ ก็เป็นนี้นะครับก็ไปที่รูปนี้ ก็ใครต้องการอันไหนนะขอแนะนำให้เป็นไฟล์ที่เป็นพื้นหลังอย่างนี้นะฮะ เพราะว่ามันจะเป็นพื้นพื้นหลังโปร่งๆนะฮะ เซฟไปนะฮะแล้วก็สามารถนำมาใช้ กับวิดีโอได้นะ ก็ ถ้าใคร ชอบแบบไหนก็เลือกได้นะฮะเลือกเอาเลยแต่ขอให้เป็นพื้นหลังอย่างนี้นะฮะพื้นหลังเป็น อ่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ โปร่งๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมเซฟไปแล้ว ผมจะมาลง ดาวน์โหลดนะฮะ เซฟไปแล้วคือ อันนี้นะฮะ ที่ผมเซฟไว้สองอันแต่เป็นอันนี้ดีกว่า จะมาลงนะฮะ <coughs> อีกอย่างก็เป็นเสียงนะฮะ เสียงคลิกเมาส์นะฮะ คือผมก็เซฟไปแล้ว เอาหาโหลดตาม YouTube หรือตามเน็ตได้นะฮะ โอเค เมื่อได้ตามนี้เราก็ ลากเข้าไปครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ อ่า ต้องสร้างแท็กวิดีโออย่าง อ่า ก็จะได้ตามนี้นะฮะ แล้วก็ มาวางนี้นะ มาวางทับนี้นะฮะ วางตำแหน่งไหนก็แล้วแต่เลยนะฮะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วก็จะ มีอันนี้ด้วยนะ ลืมไป วางอีกอันหนึ่งนะฮะ โอเค ไม่ได้ตามนี้นะฮะ เราก็จะ มาวางไอ้ตัว เป็น อี layer หนึ่งนะฮะ เป็นปุ่มคลิกแรกนะฮะ ตรงไหนดี ตรงนี้ โอเค ไม่ได้ตามนี้เสร็จแล้วเราก็ ขยายกว้าง เราก็มาทำแอนิเมชันนะฮะ ให้ปุ๊บ ให้ตัว อ่า ตัวอะไรเขาเรียกอะไร ตัวรูป cursor นะฮะ ไปที่นี่นะครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้นะฮะ ดับเบิลคลิกมันก็จะมาหน้านี้ พอมาหน้านี้ไปตรงแอนิเมชันนะฮะ แล้วก็ ตรง Custom นะฮะ อ่า ไม่ใช่ตรงข้างล่างฮะ มันจะมีข้างล่าง เป็นอันนี้นะฮะ เลือกเป็นอันนี้ เลือกเป็นอันนี้มันจะมีหลายอันนะฮะ เป็นรูปแบบการ อะไรพวกนี้เนาะ พอได้ตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ หาอันที่เป็น อ่า อันนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ น่าจะอันนี้นะ น่าจะเป็นอันนี้นะฮะ ไม่ใช่ดิ อืม ไม่ใช่นี้ อันนี้ อันนี้ เป็นอันนี้นะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า ก็จะได้แอนิเมชันเป็นอย่างนี้ พอได้แอนิเมชันอย่างนี้นะครับผม เราดับเบิลคลิกแล้วมันจะมาวางให้เราตรงนี้นะ ดับเบิลคลิกปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เราก็ลองเล่นดูนะฮะ อ่า ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ที่มันหยุดอยู่ตรงกลางเลย นะ ตรงนี้เนาะ พอมันหยุดอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ เราก็ มาตัด ตัด อ่า layer ที่เป็นตรงนี้นะฮะ layer ที่เป็นอันนี้ ที่ตัวหนังสือ Subscribe นะครับ ตัดนะฮะ ตัดเสร็จ ตัดเสร็จใช่ไหมครับ เราเลื่อนไปนิดนึงก่อนที่มันจะ อ่า แอนิเมชันก่อนที่แอนิเมชันมันจะเอาตัว cursor ออกไปนะฮะก็ตัดอีกทีนึง พอเราตัดเสร็จแล้วเราก็ไปที่ layer ที่เราตัดนะฮะ track ที่เราตัด ปุ๊บก็ไปย่อ ไปย่อ ตัวนี้นะฮะ ให้มัน ดูเล็กลงนะฮะ เหมือนตัวคลิกเมาส์นะฮะ ก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ลองเล่น จะเป็นอย่างนี้นะฮะ จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เรามาทำ แอนิเมชันมืออีกทีนะฮะ วางตัวนี้กัน แอนิเมชันมือก็มาวางตรงที่เราตัด layer ที่เราตัดเมื่อกี้นะฮะ มองไม่เห็น มาวางตรงที่เราตัด layer เมื่อกี้นะฮะ ขยายกัน นะปุ๊บ วางข้างบนนะฮะ ก็มาย่อให้มันได้ขนาดเท่ากันกับเมื่อกี้นะฮะ มาวางตรงนี้เลยนะฮะ ลองเล่นดูฮะ ก็มันยังไม่ smooth เท่าไหร่นะฮะเราจะทำแอนิเมชันให้ตัวคลิกเมาส์นะฮะ โอเค แล้วก็ดับเบิลคลิกตรง layer นี้นะฮะ ดับเบิลคลิกเสร็จแล้วมันก็ไปที่แอนิเมชันเหมือนเดิมนะฮะ <coughs> มันก็จะมีให้เลือกนะฮะว่าจะเอาแบบไหน นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ จะมีอยู่สองอันนะฮะ กับอันนี้นะฮะ แต่ผมเลือกเป็นอันนี้ดีกว่านะ ดูมี คลิกเมาส์นะฮะ ก็ลองเล่นดูนะฮะ ก็จะได้อย่างนี้นะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เราก็จะต้องใส่เสียงให้มันนะฮะ เสียงจะเป็นเสียงคลิกเมาส์นะฮะ ตรง layer นี้ ลองเล่นดูฮะ ก็ โอเคนะฮะ น่าจะได้อยู่นะ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็เราจะมาวาง อะไรอะ Green screen ไม่ใช่ มาวางตัว Green screen ให้ ให้วิดีโอเรานะไปใช้กับ ไอตัวนี้ของเรานะไปใช้กับหลายๆคลิปได้นะฮะ ก็ขอยกอันนี้ก่อนนะ ไปข้างบน โอเค ก็มาลาก green screen ของเราเข้าไปครับ ก็จะได้อย่างนี้นะฮะ นี่ทำแบบรวดเร็วนะฮะ อาจจะดูไม่ smooth เท่าไหร่ แต่สามารถปรับได้นะฮะ ให้มันเร็วช้านี้ได้นะฮะ โอเค แล้วก็มาใส่เอฟเฟกต์อีกนิดหนึ่งนะฮะ เอฟเฟกต์ จะอันนี้นะ โอเค ตอนวิดีโอ เด้นเข้ามานะฮะ ก็ตามนี้นะฮะ อาจจะดูไม่ smooth เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าทำละเอียดดีๆอ่าดีๆ มันก็จะดู smooth นะฮะ พอเสร็จแล้วเราก็ export มานะครับ export ไฟล์นะครับ ก็แนะนำให้เป็น สี่ เค จะดีกว่านะฮะ เป็น หกสิบ เฟรมแล้วกันนะฮะ ก็โอเค ก็กด export เลยครับ รอมัน export แป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่น่าจะนานนะฮะ โอเค เสร็จแล้วนะฮะ มาเปิดไฟล์ที่เราทำเมื่อกี้นะฮะ อ่า คือไฟล์นี้นะฮะ ก็จะดูไม่ smooth ไปเลยนะ เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้ทำแบบจริงจังนะฮะ อ่า เมื่อได้ไฟล์นี้เสร็จแล้วสมมุติเราจะไปใช้กับวิดีโอนะ วิธีการนำมาใช้กับวิดีโอก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ก็แค่เปลี่ยนตัวนั้นเฉยๆนะ สมมุติเนาะ มีวิดีโออันหนึ่งใช่ไหมฮะ ผมจะมาไปใช้กับวิดีโอ ก็ไฟล์ที่เรา อ่า export มาสร้างเมื่อกี้นะฮะ มาไว้ตรงนี้ แล้วก็ผมจะหาไฟล์วิดีโออันหนึ่งนะฮะ เป็น <coughs> ไฟล์วิดีโอ ต้นแบบนะฮะ ในเว็บนี้นะฮะ เป็นวิดีโอแล้วกันนะ จะมีวิดีโอพวกนี้นะฮะ เอาอันนี้แล้วกัน เอาไปก่อน ดาวน์โหลดนะฮะเป็นวิดีโอฟรีนะฮะวิดีโอจากเว็บตรงนี้นะฮะ นำไปใช้ได้เลยนะฮะไม่ติดลิขสิทธิ์นะฮะ ก็เมื่อโหลดวิดีโอมาเสร็จแล้วนะฮะเราก็มาวางที่โปรแกรมนะฮะ มันลากวิดีโอเข้าไปครับ อันนี้ อันนี้แล้วกัน แล้วก็ลากไอ้ตัวนี้เข้าไปครับ ก็จะได้หน้านี้ใช่ไหมฮะ อ่า พอมาได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนาะ ได้อย่างนี้เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกที่วิดีโอนี้ครับ อ่าเห็นไหมครับตรง หัวข้อตัวนี้นะครับให้ติ๊กครับ อ่าเห็นไหมครับพอติ๊กปุ๊บมันก็จะกลายเป็น หน้า green screen ที่เราใช้เมื่อกี้นะฮะก็จะหายไปนะฮะ ก็เหลือแต่ เอฟเฟกต์วิดีโอที่เรา นำมาใช้ต้องการนำมาใช้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำเป็นสีที่มันชัดเจนนะฮะมันดูไม่ค่อยเห็นอะไรใครก็ ต้องการสีอะไรก็ลองไปทำได้นะครับตัวหนังสือข้างล่างตรงนี้นะฮะ โอเคแล้วลองเล่นกันดูนะครับ มันกระตุกนิดนึงนะ ไฟ สี่ เค ฮะมันกระตุกนิดนึง ก็ได้อยู่นะฮะแต่ว่ามันจะกระตุกนิดนึงไฟมันใหญ่นะฮะ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัดส่วนที่เหลือ อ่าแล้วก็ลอง Export มานะฮะ เอสองนะครับ โอเคครับ เมื่อเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะฮะ เอามาดูไฟล์ที่เราใช้ เมื่อกี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อาจจะไม่ smooth เท่าไหร่นะฮะ อืม อืมอาจจะมี bug นิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าลองไป มันน่าจะเป็นที่ green screen ด้วยเมื่อกี้นะฮะ ลองไปทำดูนะฮะ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะได้ ความรู้จากการ ทำปุ่ม Subscribe นะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับ How to Fix นะครับผม บ๊ายบาย